ขอโทษนะคะ มันอาจจะเสียงดังหน่อยเพราะว่าแม่ดีใจค่ะ เห็นลูกมาแม่ก็ดีใจมากเลย
ไม่สบายมากเลยเหรอลูก
แม่ลืมกด ตลอดเลยเหมือนแม่เลย เออ
ไม่พูด
อ่ะ เออเอา แผนกซอค่ะพี่น้อง
เออพ่อไม่อายเลย
อืม
ไป
เออ
หรอหนูกินข้าวได้เยอะ
เออเออฟัง
โอ้
อืม
ไม่อายเหรอ
อืมอืมอืม อืม อืม
โอ้
อ๋อ
โอเค มันต้องเอาของลงหมดเลยนะลุงมดจะเอารถไปทำนะคะ
เอ้ย
โอเค
เออ
หนูถือของใช่แม่ไหม
เอ้ย โอเคค่ะเฮตา ถ้าสมมุติว่า น้องเพชรพูดน้องพลอยเขาจะไม่พูดนะคะสองคนเขาจะรู้หน้าที่กัน เขาจะไม่แย่งกันพูดนะคะดูนะต่อไปจะเป็นคิวน้องเพชรนะคะที่จะพูด พอน้องพลอยพูดเสร็จ
ง่ายของ กินไปมือ
โอ้โหรถเพชรสวยมากปะนะโอ้ย อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อืม
ไปเฉย
อ่าอ่าตุ๊กตามาให้ อ่าอ่าอ่า
พอแล้วพอแล้ว
อ่าอ่า
ซื้อนมมาให้
อ่าอ่า โอ้โหได้นมมาด้วยพี่พิมพ์อ่ะ เอ้ย
ที่นม
นมมันไม่ส่งแก๊ปแม่ส่งแก๊ปมาลังหนึ่งเมื่อกี้นี่ นมหมดแล้วก็เลยแบบ กลัวไม่บอกย่านบ่สอดแกง ก็เลยย่านเขาเจ้าปิดก่อนก็เลยโทรบอกให้แม่เพิ่นออกมา ดีใจคนมีแม่พี่น้องเอ้ยคุณนะ
เอาลงหมดเลยก็ได้
<laughs> ดีใจร้ายยิ้มคุณนะหน้าเป๊ะหน้าปี้อยู่โอ้ย
ค่ะเดี๋ยวแม่ลงนะคะ
เออเออเออ
ให้ตัวหนึ่ง
เออเออ สมคำรอคอยพี่น้องเอ้ยนะ
เฮ้ยพึ่งพี่ล่าหรือเปล่า
เอ้ย เป็นไง เสียงแจ้วแจ้ว โอ้ย
โอ้ยในตนค่ะลูกของแม่
เออ ไอ แม่ก็สิลงหน้าต่างนี่ล่ะลูก <laughs> ของพี่ล่าเหรอ เนี่ย
ด้วยเลย
เป็นอะไรล่ะลูก
คนเย็บอันนี้ใครเล่นของพี่
อ๋อ เออสะอ่อนโอ้โอ้อสอแม่ กระเป๋าหล่นเอ้าของใครลุงมดของใครหล่นล่ะ กระเป๋าใครหล่น น่ะ จ้า อ๋อ หนูไม่ต้องร้องลูกไม่ร้องไม่ร้องค่ะคนเก่ง พี่ล่าพูดเหรอ โอ้ พี่ล่าพูด
นี่ไง
<laughs> แม่จ๋า โอ้แม่จ๋าโอ้ยคนสะอ่อนแม่โอ้ยมึงเจ้าเบิ้ง เออ โอ้ย เออ ไห้ว่าเป็นยังไห้อันพี่ล่าว่าตุ๊กตา ว้ายหนูหนักไหมลูก
หนักเอามา
แม่หนูหนักแม่ อุ้ยเก่งหลายคุณนะคุณนะ เตะบอลน้ำครึ่งขวดอะ เตะได้เหรอเพชรน่ะ
บ้าน
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ เตะไปนู่นน่ะ
แต่แม่จะขนของลง ถือนี่ช่วยแม่
อ้อนแม่ค่ะพี่น้องอ้อนแม่ อ้อนแม่สู้มือ
เพราะว่าต้องเอา
มาให้ยายช่วยไหม
นี่ไงยายแสน
<laughs>
แล้วแม่จะขนของ
มาแล้วแม่ยายขนแล้วเขาขนขึ้นแล้วหนูขนลงโอ๊ยเอา จ๋าหนูเป็นอะไรลูก โอ้ยพี่ลาพูดให้หนูเหรอพี่ลาพี่ลาขอโทษหนูยัง นั่นไงขอโทษแล้วค่ะเออได้ไงได้ไงก่อนเอ้ยนั่นเห็นไหม พี่ลาพูดให้หนู
เฉย
โอ้ย ค่ะค่ะควายเฮ็ดด้วยกัน
หาหน้ามาก่อน
หมดแล้ววันทุตี
นะ โอ้วันทุทีเหรอลูก ค่ะ ถ้าข่อยเฮ็ดผิดนึงสิก็บอกข่อยขอโทษเจ้าของ
โอเคไหม ขอโทษ
พี่ล่าขอโทษแล้วดีใจดีกันหรือยังลูกดีกันหรือยัง ดีกันแล้วเอ้ย ดูน่ะ เอ้ย ป้า2,700เลยขอบคุณค่ะ
พาอะไรในห้องมันหมดเลย
เอาไว้ในห้อง เก็บของ
เอาน้องเพชรช่วยหน่อยลูกน้องเพชรยื่นมา ยื่นมาแล้วยายเอาช่วย
ยื่นให้หน่อย
โอ้โหที่นอนพี่พิมพ์เหรอน่ะ
นี่ยื่นกระเป๋าอย่างนี้
แม่ใช่
อ๋อลุงมดจะกลับก็เลยเอาของลง
ใช่
เออ
อุ้ย เฮ้ย
กลับคืนนี้เลยเหรอลุงมด
ไม่เจอ
ไม่พักเลย กินข้าวไหมล่ะ เออหุงข้าวอยู่ หุงข้าวไว้นึ่งปลาอยู่
ดังแล้วดังแล้ว
กินข้าวก่อนค่อยไปเดินทาง เป็นอะไรอ๋อ มันหลุดเองเหรอ
ใช่ดูออก
สี่มุมเลยดีแล้วมันไม่ลงมาใส่คนอ่ะ การละครเริ่มแล้วค่ะพี่น้องเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนนะ
พ่อแม่ขอแป๊บนึง
เพื่อนนะ เพื่อนนะ <laughs> คุณพ่อเพิ่นโทรมาพ่อบ่อยโทรมาแล้วคุณ
โอ้ยวันพุธที่อย่าง
<laughs> ใจละเฮ็ดจังอ่ะ
เปิดวิทยุ
แม่ เออ อีแม่เฮ็ดบ่เป็นบาดนี่เอา แย่เลย
ตรงไหนวะ
ปิดนั่นแหละมั้ง ของแม่ค่ะ <laughs> น้องพลอยไข่เซางอนนี่มิตานค่ะค่ะ ดีดี ไม่มีค่ะ
แม่ ทำไมพี่การ
เออ
แม่ลงไปแม่เลย
เออ
ทำไม
แม่ไปกดวันทูทีทำไมแม่ไม่ลงมาขึ้นไปอีกแล้ว ขึ้นไปอีกรอบนึงละ อ่ะไป เออแม่ลงมาชีแม่
แม่แบบโอ๊ยมานี่ก่อน
โอ้ยมานี่ก่อนโอ้ย มานี่อึ๊บ อะไรเนี่ย โอ้โห 1 2 3 4 5 ก่อน หนูกดแล้วปิดได้ไหมล่ะลูก แม่ปิดไม่ได้นะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ ชาหลาม
เอาตัวเดียวใช่ไหม
เหรอ
อันนี้ของหนูเป็นพึ่ง
อ๋อ โอ้ย
อ้าวฉลามมี
แบ่งครึ่งเลยทีนี้
หนูเอาขนม
อ้าวหนูจ๋า
ผู้ที่ใส่
ลงไม่รองเท้าชุด
พี่พลอยให้
พวกส้นสูงพวกไอ
พี่พลอยให้น้องถือด้วยได้ไหมคะ ตัวเดียวทำไง
โอ้ยภาษาไปจากมือก่อนมุเจ้าไปอาทิตย์เดียววะ ไปอาทิตย์เดียวของเต็มรถเลย
แค่เราไป
มา
อันนั้นไม่มีฉลาม
ฉลามบุก ฉลามบุกเอาไปชักเอาไปชัก
อันนั้น
จ๋า
อันนี้ไม่มีฉลาม
เหรอไม่มีฉลามเลยลูกก็เล่นด้วยกันนะ ไม่มีฉลาม
หนาว่าหนูเอาหนูบัง
พี่เพชรหายไข้เลย เป็นไข้อยู่ดีๆหายเลย แล้วก็มีคนมารายงานพร้อม น้องพี่พลอยจะเป็นคนรายงานทุกอย่างเลย <laughs> เอาไว้ให้นายแอลซัก
ว้าหล่อมาก
ว้ายเลอะมากเลอะมาก
เลอะ
เลอะมากโอ้พี่ล่าละอีกเหรอ อันนี้ของแม่ใช่ไหม
ของหนู
<laughs> หนูจะไปไหม หนูจะเอาไว้รถหรือว่า
ไป
ค่ะอันนี้ของหนูไหม อันนี้ของหนูไหม อันนี้ของหนูไหม อันนี้ของหนูไหม
นี่ไงยะ
โอ้ขยะเหรอ <laughs> ขยะพี่พิมพ์
อามานี่
เอามานี่เอาขยะเหรอคะ
นี่ไงยะ
อ๋อขยะขยะ
ตรงนี้มาเอาไปทิ้ง
หนูรู้ได้ไงว่าขยะลูก
อืม
มาหนูนี่ค่ะมาช่วยหน่อยค่ะ หนักมันหนักนะพี่ล่าจ้าพี่ล่าเอาไม่ไหวหนูช่วยหน่อย
นะ
พลอยไม่หนักหรอกพลอยช่วยหน่อย
โอ้ย
แม่ ขยะค่ะ
โอ้ยหนักมากเลยกันถึงหน่อย
โอ้ยเนาะใส่เอานี่พี่ไอทิศไอทิศ ไอทิศ ไอทิศเอา ช่วยหน่อยค่ะฮึบอ่ะไปเลยค่ะโอ้หนัก <laughs> โอ้ยจงยกไข่เพิ่นดิ คาละแม่คาละ